ประชุมใหญ่คราวนั้นที่ได้เลือกในวันนี้นะครับจะมีสมาชิกมากน้อยเพียงใดก็ขอให้ถือว่าครบองค์ประชุมนะครับซึ่งนำเรียนครับว่าสมาชิกหอการค้าของเรานะครับปัจจุบันมีอยู่ 3,000 กว่าคนนะครับถ้าเกิดว่าตามข้อระเบียบข้อบังคับเนี่ยก็ถือว่าวันนี้เรายังไม่ครบองค์ประชุมนะครับแต่ในข้อกำหนดเนี่ยก็ได้ระบุเอาไว้นะครับว่าหลังจากการพักการประชุมภายใน1ชั่วโมงเนี่ยสมาชิกเท่าไหร่ก็จะถือว่าเป็นองค์ประชุมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถือว่า ก่อนเปิดประชุมในใหญ่นี้นะครับท่านใดถ้าท่านมีภารกิจนะครับก็อาจจะ เชิญประชุมร่วมกันสักเล็กน้อยนะครับเผื่อมีประเด็นที่ท่านอยากจะนำเสนอหอการค้า โครงการที่ผ่านมาและโครงการที่จะได้ดำเนินการต่อไปในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในวาระ ผู้ว่าสำเภาทองนะครับเป็นรางวัลที่มอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษที่สนับสนุนการทำงานของภาครัฐและเอกชนนะครับทำให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องท่านผู้ว่า วัฒนาไม่ผู้ว่า วิจิตรแสงสี ผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีมาต่อที่ผู้ว่าวัฒนามาต่อที่ผู้ว่าสำรวยนะครับแล้วก็ผู้ว่าอนุพงศ์นะครับก็ถือว่าในช่วงเวลาหลังเนี่ยแสดงให้เห็นถึงการที่หอการค้าเนี่ยมีบทบาทในการผลักดันโครงการต่างๆร่วมกับจังหวัดแล้วก็ทำให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็ในประเด็นอื่นๆนะครับผมก็อยากจะนำเรียนท่านนะครับว่า เรายังมีภารกิจที่ รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ดนตรีเนี่ยเรามีโอกาสที่จะสู้ได้และเรามีศักยภาพซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตการที่เราจะได้เข้าเป็นเมืองดนตรีสร้างสรรค์ในเครือข่ายยูเนสโก เกตผู้ประกอบการโรงแรมก็อยากดีขึ้นเต็มขึ้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มมีการลงทุนจากเอกชนเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงพยาบาลนะครับเรามีโรงพยาบาลเอกชนมีการลงทุนสร้างศูนย์มะเร็งนะครับเรามีกำลังจะมีโรงแรมมาเปิดเพิ่มอีกที่จังหวัดศรีสะเกษนี่ก็เป็นสัญญาณที่เห็นถึงการขยายตัวทางเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยก็ยังคง มีอีกหลายประเด็นที่เราจะต้องทำนะครับแต่ว่าในการพิจารณาที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียกว่าไม่ได้รับคัดเลือกนะครับจังหวัดที่ได้รับคัดเลือกเนี่ยก็คือจังหวัดน่านซึ่งจังหวัดน่าน
คม 2568 นะครับ ก็ได้รับข้อมูลจากทางกระทรวงการคลังนะครับของจังหวัดศรีสะเกษ ตามเอกสารที่ส่งให้ใน QR code ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดอยู่ตามที่ส่งให้แต่ละท่านนะครับผมทุกท่านสามารถสแกน QR code แล้วก็อ่านตัวรายงานอย่างละเอียดได้ เศรษฐกิจด้านการคลังในเดือนมกราคม 2568 บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจังหวัดศรีสะเกษมีสัญญาณในการขยายตัวในด้านอุปทานนะครับผมก็มาจากด้านภาคเกษตรกรรมเป็นหลัก แล้วก็ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการบางส่วน แล้วก็ด้านอุปสงค์หดตัวมาจากการที่ภาคเอกชนลงทุนลดลง แล้วก็ด้านการค้าชายแดนเรา มีการค้าชายแดนที่ ตัวเลขลดลงนะครับผมหลายเดือนติดต่อกันนะครับ ส่วนด้าน เสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดในเดือนมกราคมปี 2568 อยู่ที่ร้อยละ 0.2 จากการเพิ่มขึ้นของดัชนีราคาหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ได้แก่ข้าวแป้งและผลิตภัณฑ์จากแป้ง
มอบให้กับผมนะครับผมคิดว่า เวทีนี้นะครับเป็นเวทีที่ คือมันมาพร้อมกับความรับผิดชอบนะครับจริงๆผมก็อยากจะพักเหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็ มีคนที่อยู่จากต่างอำเภอ ได้เข้ามาเรียนรู้ได้เข้ามาซึมซับ เพราะผมเชื่อว่า
ก็ กรรมการชุดใหม่ก็เตรียมรับงานนะครับเพราะว่า ก็ กรรมการชุดใหม่ก็เตรียมรับงานนะครับเพราะว่า
ไทยเท่หน่อยค่ะ มือขวานะคะ มือขวาค่ะ มือขวา มือขวาไทยเท่ค่ะ